สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมยังอยู่ที่จังหวัดชลบุรีนะครับที่ห้างเซ็นทรัลพลาซ่าแล้วก็ได้นัดหมายกับคุณศิริวัฒน์ วรเวทวุฒิคุณไว้ที่จะสนทนากัน เพราะว่าหน้าที่แห่งนี้ก็คือกิจการซึ่งเติบโตมาจากศิริวัฒน์แซนด์วิชนะครับนั่นก็คือ Coffee Corner โดยศิริวัฒน์แซนด์วิชนะแล้วก็พัฒนาการกว่าจะมาถึงวันนี้เป็นอย่างไรนั้นเราจะไปสนทนากันกับคุณศิริวัฒน์ วรเวทวุฒิคุณครับ คราวนี้วิกฤตการณ์ทางเศรษฐกิจเนี่ยมันกลับมาอีกรอบแล้วจากปี 40 เนี่ยผ่านไป 10 ปี 11 ปีมันมาอีกรอบ 12 ปีมันมาอีกรอบแล้ว
12 ปีแล้วเนี่ยมาอีกรอบหนึ่งครับครบ
เข้าทางแนวคิดเราไหม
เป๊ะเลย
เข้าทางธุรกิจเราเลยใช่ไหม
เป๊ะเลยแล้วเข้าทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเป๊ะเลย
อืม อืม
นะครับเพราะปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงพระองค์ท่านก็บอกว่า1ทำอะไรเนี่ยพอประมาณ
อืม
2ทำอย่างมีเหตุมีผล
ครับ
3 สร้างภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี
มีภูมิคุ้มกัน อืมอืม
4ทำอะไรพึ่งตนเองอย่าไปพึ่งคนอื่น
อืม
ผมก็ทำอย่างนี้มาตลอดจนกระทั่งวันนี้ผมได้เกิดทางธุรกิจ
อืม ครับ
ผมเริ่มยอมรับความจริงเมื่อปี 2540
อืม
ยอมรับความจริงว่า เราผิดพลาดไปแล้ว
อืม
อดีตเราแก้ไขไม่ได้เพราะเราไปพึ่งคนอื่น
ครับ
เป็นหนี้เขานะ
อืม
เวลาดีนะโอ้โหคุณศิวัฒน์ช่วยใช้เงินเอาเมียเอาไปเลย
เออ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 
พอไม่ดีนะ
ครับ
เอ้ยขอเงินคืนไม่มีเงินคืนเหรอขึ้นดอกเบี้ย
อืมอืม อืม
ไม่มีเงินคืนขึ้นดอกเบี้ยไม่มีเหรอยึด
อืม
โนติสมาก่อนโนติสมาก่อนนะโนติสมาก่อนหมายศาลมาแล้ว
อืม อืมแหมนี่สัจธรรมชีวิตเลยนะ <laughs> เจอไม่ต้องลงทะเบียนเรียนเรียนด้วยตัวเองเลย
พึ่งตนเองไงปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงพึ่งตนเองไม่พึ่งคนอื่นเขาป้อยอเราว่าเราเก่งเราอย่างนู้นอย่างนี้มีเท่าไหร่ใช้ไปคิดของงาน
อืม ครับ ครับ อืมอืมอืม จะเป็นเสือตัวที่ห้าจะอะไรนะอืม
เพราะเราต้องจ่ายดอกเบี้ยเขานี่
อืมอืม
เรากู้เงินเขาเราต้องจ่ายเขานี่เขาก็ดอกเบี้ยเราไปจ่ายผู้ฝากเงินเนี่ยโอเคเราก็เพลินอ่ะโลภอ่ะประมาทอ่ะ
อืม อืม อืมอืม
ไม่ปฏิเสธนะ
อืม
ผมเจ๊งกับส่วนหนึ่งเพราะตัวผมเองเพราะผมไม่รู้จักพอ
อืม ครับ
เพราะวันนี้เรามาทำจาก20 ชิ้นใช้เวลา6 ชั่วโมงครึ่งวันนี้กลับขึ้นมา เราไม่ต้องไปพึ่งง้อใครไม่ต้องไปพึ่งใครเพียงแต่เราซื่อสัตย์ต่อลูกค้า
อืม
นะครับลูกค้ามาก็บอกว่าแซนด์วิชคุณไม่แพงภูมิใจวันนี้ขออนุญาตนะครับลูกค้าจะบอกว่าศิริวัฒน์แซนด์วิชคือคุณภาพ
อืม ครับ
ท่านฟังแค่นี้ท่านปลื้มไหมครับ
อืม
ดังนั้นเนี่ยพอลูกค้าบอกอย่างนี้ปุ๊บเราขายได้ทุกวัน โดยสมมุติฐานก็คือไม่มีลูกค้าท่านไหนรับประทานแซนด์วิชผมว่ามันเบื่อ
อืม
แต่ถ้าผมขายได้ทุกวันแสดงผมมีลูกค้าใหม่ทุกวัน
มากขึ้นเรื่อยๆอืม
โอเคด้วยแนวคิดนี้เราก็เลยมีกำลังใจว่าเรามาถูกทางละแล้วมันเป็นเงินสดหมด ก็เลย ขยับขยายสาขาแต่ที่ท่านเห็นเนี่ยเล็กนิดเดียว 23 ตารางเมตร
ครับ ฮะ
นิดเดียว
อันนี้ก็เป็นสาขาที่6ที่ชลบุรีนะฮะที่เซ็นทรัลพลาซ่าชลบุรีคราวนี้พอมีสถานที่อย่างนี้แล้วไอ้บะไอ้กระบะขายไม่มีแล้วสิ
ฮะ ชลบุรีเซ็นทรัลพลาซ่าชลบุรี มีสิครับมีฮะมีผม
อ๋อ ยังมีอยู่
เป็นครั้งเป็นคราวเดี๋ยวเนี่ยผมเสร็จเนี่ยนะฮะ ผมจะยืนขายคล้องคอขายเรียกลูกค้านะครับ
อืมอืม
ผมยังมีเด็กที่ผมเรียกแซนด์วิชบอยยืนขายตามข้างถนน
ครับ อ๋อ
เพียงแต่ตอนนี้เสียอยู่อย่างเด็กมันน้อยลง
อ้าวทำไมอ่ะ
คือเด็กต่างจังหวัดเนี่ยฮะเพราะว่าเด็กพวกนี้เนี่ยไม่จำเป็นต้องมีวุฒิสูง
ครับ
จบป.3 ม.3 มาได้เด็กดีขยันนะทำกับผม5 ปี 6 ปีพอมีตังค์แล้วผ่อนมอเตอร์ไซค์ได้ไปผ่อนที่ได้ทำสร้างบ้านได้ที่ต่างจังหวัดกลับไปแล้วไม่มาไอเด็กไม่ดีผมก็ไล่ออก คือเด็กมันมี2ประเภท
อืม
ดังนั้นเนี่ยผมก็จะเหลือแต่เด็กที่มีคุณภาพ
อ่า
วันนี้เหลืออยู่2คน
อ๋อเหรอ
เหลือ2คน
ไอ้ตอนนี้งานมันหายากมันมาทางนี้ไม่ได้เหรอ
นี่ไงครับ ฝากผ่านรายการท่านไปเลยนะครับทั่วประเทศเลยนะครับสำหรับเด็กผู้ชายที่อายุไม่เกิน25
อืม ครับ
ปีเนี่ยนะไม่จำกัดวุฒินะฮะ
อืม
ขอให้ท่านขยันอดทนซื่อสัตย์ผมมีที่พักให้ฟรีด้วยมากรุงเทพ
อืม อ่าอ่าอ่า
รายได้ท่านวันไม่ต่ำกว่า 10,000 บาทเดือนหนึ่งไม่ต่ำกว่า 10,000 บาท
อืม
นะฮะ สำหรับผู้หญิงอายุไม่เกิน25 ปีเหมือนกันผู้ชายก็ไม่เกิน25 ปีนะครับเหตุผลเพราะว่ามันต้องทำงานหนัก
ครับ
ผู้หญิงก็มาอยู่ฝ่ายผลิตผม
อืม
เงินเดือนเดือนละ 6,000 สิ้นปีมีโบนัสที่พักฟรีผมเรียนท่านอย่างนี้นะครับว่าคนตอนนี้ตกงานเยอะ เพียงแต่ว่าคนส่วนใหญ่เนี่ย กลัวเสียหน้า
อ๋อขายของ
อายขายของโอ้
คนไทยนี่บอกขายของนี่โอ้โหเสียเกียรติเหลือเกินนะ
ยิ่งขายข้างถนน
เออ
แต่หารู้ไม่ว่าเนี่ยนะการขายของข้างถนนเนี่ยนะวันนี้ท่านมายืนคล้องกล่องขายไม่ถูกเทศกิจรบกวนละเพราะเทศกิจท่านเข้าใจเราละโอเค
อืม อืมอืม
ไม่เป็นไรครับผมหาเด็กไม่ได้ ผ่านรายการท่านอาจจะหาได้ติดต่อมาเลยนะเบอร์โทรศัพท์ซึ่งท่านขึ้นเบอร์ให้ก็ได้นะครับ
อืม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  ครับ อ่า
ที่จอ ไม่เป็นไร เนื่องจากถ้าท่านไม่มาวันนี้ผมมีโครงการเรียกว่าโครงการสร้างเถ้าแก่น้อย
อืม
ผมทำมาปีที่5นะครับ เมื่อล่าสุดเนี่ยผมมีเด็กนักเรียนอายุ14 15 16เท่านั้นนะม 3 ม4นะ
ครับ ฮะ
ต่างจังหวัด30กว่าคนกรุงเทพ20คน57คน มีกำไรทั้งหมดเนี่ย 560,000 บาทใน2เดือน
เอามาทำงานกับคุณศิริวัฒน์
มายืนคล้องคอขายเนี่ย
อ่า
แล้วเด็กพวกนี้มายืนก็มีชุดนักเรียน
ครับ
นะฮะเด็กต่างจังหวัดมีที่พักให้ฟรีไม่ต้องเอาอะไรมาเลยลูกพ่อแม่มาเซ็นรับรองอะไรเนี่ยพวกนี้นะตามกฎระเบียบของเรา
อ๋อ ครับ
ยืนขายแซนด์วิชนะครับวันหนึ่งวันไหนโชคดีก็2ชั่วโมงก็หมดโชคไม่ดีก็
อืม
4-5 ชั่วโมง
อืม
แต่มีกำไรวันหนึ่ง250ถึง400 บาทบางวันนะฮะได้ทิปถึง 1,100 เด็กบางคนได้ทิป
ได้ทิปนะ
1,100 ตั้งแต่ 5 บาท
อ๋อ คน
5 บาทจนถึง 1,000
คนเดินผ่านไปมาเอ็นดูนะเออเด็กคนที่มีมานะให้กำลังใจ
ซื้อผมขายมา12 ปีไม่เคยได้ทิป <laughs> ไม่สงสารผมกำลังเรียนว่าโครงการสร้างเถ้าแก่น้อยผมภูมิใจมาก
<laughs> เออ เอาหมายถึงว่ามาทำงานกับเราแล้วเรียนรู้
ผมสอนเขาเป็นเถ้าแก่
อ่า
แค่2 เดือนปิดเทอมใหญ่
คือรู้กระบวนการผลิตรู้ว่าการขายเป็นอะไรต่างๆใช่ไหม
ผู้ชายจะรู้ขบวนการขาย
อืม
ผู้หญิงก็คือผลิต
รู้การผลิต
แต่ช่วงเถ้าแก่น้อยนี่ก็คือเฉพาะขายก็จะมีเด็กผู้หญิงมาด้วยแต่เด็กผู้หญิงนี่เราเขาให้เขาไปกลับ
ครับ อืม
นะถ้าไม่ได้ให้ที่พักฟรีที่พักฟรีเด็กผู้ชายแต่ที่ผู้หญิงบอกเรียนรู้กระบวนการผลิตคือเด็กผู้หญิงอายุไม่เกิน25นี่เป็นพนักงานประจำละ
ครับ อืม
นะฮะเถ้าแก่น้อยมีแค่2 เดือนกับเดือนตุลาอีกเดือนหนึ่งเวลาไปทำเราอบรมหมด
มันจะมีการอบรมมีอะไรต่างๆมากมายใช่ไหม อืม
เราจะสอนแม้กระทั่งนะวิธีพูดจา
ครับ
วิธีทอนสตังค์วิธีหยิบแซนด์วิชใส่ถุงพลาสติกให้ลูกค้าแล้วก็ขอบคุณลูกค้า
อืม อ๋อ
อ่อนน้อมถ่อมตนนะครับเด็กเหล่านี้เราสอนและเด็กเหล่านี้ในอนาคตก็คือ
อืม
SME ของประเทศไทย
ครับ
และ SME ของจริง
เรื่องราวความผูกพันของผมเริ่มต้นที่นี่
ที่แห่งนี้ ที่ทำให้สองเราเจอกัน ได้ผูกพันพึ่งพาที่แห่งนี้ ที่เติมแต่งภาพความประทับใจ ทุกเวลา ที่แห่งนี้สำหรับพรุ่งนี้จะดูดียิ่งกว่าที่แห่งนี้ก็จะคงอยู่ในใจ ตลอดไป ที่แห่งนี้เราได้เติมความผูกพัน ตลอดไป
ปตท.มุ่งมั่นพัฒนาเพื่อคนไทย ตลอดไป
ที่นี่คือที่ทำงานของพ่อ พ่อบอกว่าที่นี่ เราจะได้เห็นคนไทยอยู่ใกล้กัน รับรู้เรื่องราวและช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ซึ่งเด็กอย่างผมก็ยังไม่เข้าใจว่างานของพ่อจะช่วยอะไรเราได้ แต่แล้ววันนั้น เหตุการณ์บางอย่างก็ทำให้ผมเข้าใจถึงสิ่งที่พ่อบอก ประโยคสั้นๆ จากเด็กอย่างผม แต่ด้วยวิธีการสื่อสารอย่างเดียวกับพ่อ ได้ทำให้เราผ่านพ้นช่วงเวลาที่ต้องการความช่วยเหลือมากที่สุดในชีวิต โชคดีของเราคนไทยที่มีในหลวง พ่อผู้ทรงงานสื่อสารอันเป็นแบบอย่างที่ดีที่สุดของคนไทย
ร่วมเทิดพระเกียรติโดยคณะกรรมการกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ
ท่านผู้ชมครับเป็นยังไงครับเรื่องราวของอดีตมหาเศรษฐีพันล้านต้องมาขายแซนด์วิชใส่กระบะเร่ขายไปตามท้องถนน แล้วก็ขณะเดียวกันก็สามารถ 6 ปีผ่านไปสามารถที่จะเริ่มมีจุดขายเป็นร้านอย่าง Coffee Corner สาขาที่ 6 ที่จังหวัดชลบุรีแห่งนี้นะครับ อย่างไรก็ตามครับแซนด์วิชใส่กระบะก็ยังจะเป็นกิจการที่ยังจะต้องทำต่อไปแต่จะทำต่อไปเพื่อคุณูปการอะไรนั้นไปฟังคุณศิริวัฒน์เล่าเรื่องนี้ให้ฟังครับ
วันนี้ผมมีโครงการหนึ่งแม้กระทั่งเรียกว่าโครงการหารายได้เพื่อเรียนต่อมหาวิทยาลัย เพราะวันนี้เนี่ยเด็กต่างจังหวัดจบม.6 ไม่มีเงินเรียนต่อมหาวิทยาลัย ผ่านรายการท่านเลยครับทั่วประเทศ มาเลยครับ จบม.6 มาทำของคอขายแซนด์วิชกับผมนะ เป็นพนักงานผมนะ มีเงินเดือนนะ มีค่าคอมนะ หลังจาก 12 เดือน มีเงินฝากในบัญชีตัวไม่ต่ำกว่า 5-6 หมื่นบาท ถ้าผู้หญิงมาอยู่ฝ่ายผลิต มีเงินเดือนมีโบนัส หลังจาก 12 เดือน มีเงินฝากไม่ต่ำกว่า 30,000 บาท แล้วท่านก็ไปเรียนมหาวิทยาลัยด้วยเงินท่านเอง
ครับผมฟังคุณศิริวัฒน์นี้ผมเข้าใจ concept เลยนะคือถ้าจะเป็นเถ้าแก่เนี่ยแล้วเคยมาแขวน แขวนไอ้กระบะขายของได้เนี่ยนะผมคิดว่าถ้าเขาเติบโตต่อไปเนี่ยจบนะเพราะอย่างน้อยที่สุดเนี่ยขั้นต้นเบสิกสุดเนี่ยเขาไปแล้วเขาผ่านแล้ว
เขาก่อน ผมดีใจที่ท่านเห็นในสิ่งที่ผมทำอยู่
อืม
ผมเรียนท่านเลยนะว่าวันนี้เนี่ยการขายของคนไทยก็อายอยู่แล้วไม่ชอบเลยขายของขนาดอยู่ในเคาน์เตอร์ในห้างเนี่ย
อืม อืม
ยังไม่อยากจะขายเลย
อืม
แล้วต้องไปยืนขายตากแดดตากฝนข้างถนนสูดควันอะไรเนี่ยนะแล้วเรียกคนแล้วคนไม่ซื้อนะแดดก็ร้อนบางทีฝนตกนะ
อืม
เป็นอาชีพที่โหดที่สุดแล้ว
อืม
ถ้าเขาผ่านตรงนั้นไปได้วันนึงเขาทำอะไรได้หมด
อืม
จริงไหมครับ
ครับถูกต้อง
เขาเป็นเถ้าแก่เป็นออเปอเรเตอร์เจ้าของกิจการ
อ่า อ๋อแล้วคุณศิริวัฒน์เองก็ต้องเข้าใจว่าอาชีพอย่างนี้เนี่ยคงจะไม่มีเด็กหนุ่มเด็กสาวคนไหนจะมาทำแบบตลอดชีวิตอ่ะเขาต้องเติบโตเพราะฉะนั้นเราก็คิดว่าเขามาแล้วเขาต้องไปแต่ว่าเมื่อเขาไปเนี่ยอยากจะให้เขามีวิชาความรู้เข้าไปด้วย
ฮะ ใช่ ใช่ ใช่นี่ก็คือสำหรับเด็กที่ผมเรียกเถ้าแก่น้อยอายุ 14 15 16 17 18 ก็ได้แล้วแต่
อ๋อ อืม
ถ้าเด็กจบม.6 เขาก็ตกประมาณอายุ 18 อันนี้ไม่มาหาเงินแล้วนะ
ครับ
หาเงินปีหนึ่งเพื่อจะไปเรียนต่อมหาวิทยาลัย
อืมอืม
ผู้ชายผมบอกได้เลยอย่างน้อย 50,000มีเงินเก็บผู้หญิงอย่างน้อย
ครับ
30,000 อันนี้เขาถ้าเขาไปเข้ามหาวิทยาลัยด้วยเงินเขาเองแล้ว
ฮะ
เขาจะมาขอขายแซนด์วิชพาร์ทไทม์ก็ได้เพราะผมถือว่าเขาเคยได้ทำงานกับผมไปแล้ว1
ครับ
ปี เรื่องความประพฤติอะไรเนี่ยผมโอเคละ
อืม
นะฮะอันนี้ผมกำลังเรียนว่านี่คือสิ่งที่ผมกำลังทำและผมภูมิใจ เพราะผมถือว่าผมได้มีโอกาสเกิดทางธุรกิจครั้งหนึ่งเพราะสังคมช่วยผม
อืม
วันนี้ผมก็ได้ช่วยสังคม
ครับ
ล่าสุดผมมีโครงการบริจาคให้สังคมยังไงครับ
อืมอืม
เรียนฝากผ่านรายการท่านไปเลยนะครับ
ครับ
สถานสงเคราะห์ใดๆเนี่ยเอาในกรุงเทพก่อน ถ้ามีผู้ใจบุญเนี่ยไปบริจาคซื้ออาหาร เพื่อให้คนเฒ่าคนแก่เช่นบ้านบางแค2เนี่ยคุณยายผมไปบริจาคมาแล้ว
อืม อืม
นะฮะ ท่านชอบผมมากเจ้าหน้าที่ติดต่อผม บอกว่าคุณศิริวัฒน์เนี่ยบางทีผู้ใจบุญเนี่ยก็ให้เราหาอาหารให้หาอาหารก็ซ้ำๆซากๆข้าวก๋วยเตี๋ยวอะไรเนี่ย
อืม อืม
ไอ้ข้าวกล้องห่อสาหร่ายที่คุณศิริวัฒน์เอามาแจกคุณยายเนี่ยคุณยายชอบเจ้าหน้าที่ก็ชอบหาซื้อกินยากผมก็บอกเพราะผมแจกเจ้าหน้าที่ด้วย
อืมอืม อืมอืม อ่า
ผมบอกพี่เอางี้ก็แล้วกันต่อไปนี้ผู้ใจบุญบอกท่านไปเลย ท่านให้งบมาท่านอุดหนุนผมไม่ได้บอกแซนด์วิชนะ
ครับ
ข้าวกล้องห่อสาหร่ายเพราะมีประโยชน์ด้วยแล้ว
อ่า
ช่วยชาวนาไทยด้วย
อ่าผู้สูงอายุทานรับประทานง่าย
โอ้ดีมีประโยชน์ด้วยแท่งหนึ่งเนี่ยเราขาย35
อืมอืมอืม
บาท
ครับ
ผู้ใจบุญจ่ายสถานสงเคราะห์บ้านบางแค2ไปเลย35 แต่บ้านบางแคจ่ายผม 28ผมลด
ฮะ อ๋อ ร่วมกันทำบุญสองฝ่าย
7 บาทที่เหลือให้บ้านบางแค2เอาไปทำประโยชน์อย่างอื่นให้คุณยาย
อืม
นะทุกคนได้บุญกันหมด
ครับ
ถ้าก็ผมคืนกำไรส่วนหนึ่งให้กับสังคม
ครับ
นะครับอันนี้ผมเรียกว่าโครงการศิริวัฒน์แซนด์วิชคืนสู่สังคม
ครับ
นะอันนี้ผมกำลังเริ่มละผมกำลังจะไปบอกตามสถานสงเคราะห์ต่างๆคนตาบอดก็ดีคนปัญญาอ่อนก็ดีนะฮะบ้านคนชราบางแคเนี่ยอันนี้ฝากผ่านรายการท่านว่า
ครับ
นะครับอันนี้เป็นการช่วยกันทั้งหมด
อืม
ผมคืนกำไรส่วนหนึ่งให้สถานสงเคราะห์แห่งนั้น
ครับ
เพื่อท่านจะได้ไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นเพราะวันนี้ทำไมรู้ไหมครับ รัฐบาลไม่มีตังค์
อืม
สถานสงเคราะห์ต่างๆซึ่งแบมือขอรัฐเนี่ย
อืม
งบถูกตัดหมด เพราะเป็นหน้าที่ของเอกชนเราท่านมีตังค์ท่านไปบริจาค ผมเอาซื้อสินค้าผมคืนกำไรให้ท่านครบวงจร
คุณศิริวัฒน์คิดว่า 12 ปีจากปี 2540 จนถึงขณะนี้เนี่ยเราลุกขึ้นยืนอีกครั้งได้อย่างมั่นคงหรือยัง
มั่นคงครับแต่วันนี้มั่นคงก็บอกว่ายังไม่ถึงกับว่าจะกลับขึ้นไปรวยใหม่ เหตุผลเพราะว่าวันนี้เนี่ยเราก็ทำอย่างของเรากันเอง
ครับ
วันหนึ่งให้ผมเข้าตลาดหุ้น MAI ได้ผมถึงจะบอกว่าวันนั้นแหละ ผมจะกลับขึ้นมายืนอย่างมัน
ก็อีก 2ปีตามเป้าที่ตั้งไว้
อีก2 ปี 2554 ผมเรียนท่านนี้เปรียบเสมือนว่า 12 ปีที่ผ่านมาผมอยู่ห้อง ICU
อ่า
ห้อง ICU ก็คือสายออกซิเจนเต็มไปหมด
อ่า
ต้องจ้างพยาบาล 24 ชั่วโมงเฝ้าไข้
ครับครับ
วันนี้เขาส่งผมออกมาพักห้องพักฟื้นที่โรงพยาบาลกรุงเทพ
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
ขอเวลาสัก 2-3 ปีพักฟื้น
กลับบ้านได้ละ
หลังจาก กลับบ้านวิ่งแล้วคราวนี้วิ่งแล้วนี่
นะครับ
แต่ว่าวันนี้อายุ 60 แล้ว
กลัวจะล้มอีกครั้งไหม
ไม่ครับผมนะ
อืม
ผมไม่
มีภูมิคุ้มกันแล้วคราวนี้
ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงผมสร้างภูมิคุ้มกันไว้แล้วสินค้า 24 ชั่วโมงเสียผมมีสินค้าเหล่านี้
อืม
ขึ้นจากดินประเทศไทยประชาชนก็ต้องจะช่วยผมเพราะมันครบวงจร วันนี้มีความมั่นใจถึงขนาดที่ว่าธุรกิจเนี่ยจะต่อให้กับลูก
อืม
พนักงานเพราะเวลาเข้าตลาดหุ้นผมก็จะมีให้หุ้นกับพนักงานผมนะ
ครับครับ
ที่ทำงานกันอยู่นานแล้วก็คือว่าเขาจะได้มีว่าส่วนเป็นเจ้าของ
ครับ
วันนี้เราเจ้าของคนเดียว ดังนั้นเนี่ยในอนาคตเราจะดีขึ้นไปด้วยกัน
อืม
ถึงวันนั้นเนี่ยนะครับผมเรียนเลยนะครับว่า ผมจะทำให้ Coffee Corner โดยศิริวัฒน์แซนด์วิช
อืม
เป็นแบรนด์ที่ไม่แพ้แบรนด์ที่ดังทั่วโลก
ครับ
นะฮะคนไทยครับ
อ่า
คนไทยทำได้
อืมสุดท้ายเลยเนื่องจากเขาบอกว่าเราทุกคนไม่สามารถย้อนอดีตได้
แต่เราสาม
แต่เอาละสมมุติว่าย้อนได้เนี่ย
<laughs>
กับสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้เนี่ยกับย้อนไปก่อนปี 40 เนี่ยคิดว่าในขณะนี้เนี่ยเป็นความสุขมากน้อยกว่าเมื่อในอดีต
ต้องเรียนตรงๆว่าถึงวันนี้
อย่างไรหรือไม่
นะฮะเป็นความสุขมากกว่าแต่วันนั้น บอกว่าโทษนะทำไมต้องเป็นกูวะ
อืม
<laughs> นะเราก็พยายามเป็นนักธุรกิจที่ดีจ่ายดอกเบี้ยเขานะฮะไม่เบี้ยวแต่
เอ๊ะทำไมบางคนฟูกมันหนาเหลือเกินนะอะไรเงี้ยนะ
นะฮะแต่เพราะเขาปิดสถาบันการเงินนะท่านก็ทราบอ่ะเราต้องใช้เงินอ่ะเพราะปิดสถาบันการเงินถาวรเนี่ยเราเจ๊งล้มทั้งยืนอ่ะ
อ๋ออดีตตอนนั้นยังต้องมีการ
โอ้โห
ชำระประวัติศาสตร์กันเยอะ
โอ้โห
ว่าตกลงมันอะไรขึ้น
ตัดสายออกซิเจนอ่ะ
อืม
เราก็เจ๊งอ่ะนะวันนี้ดีใจที่เกิดขึ้นกับเราวันแต่วันนั้นเราเสียใจแต่วันนี้เราบอกดีแล้วที่มันเกิดขึ้นนะถ้าตอนนั้น12ปี 48
หมายว่าเราไม่เจอหนทางแบบนี้
ไม่เจอวันนี้แล้วก็ไม่มีศิริวัฒน์แซนด์วิชวันนี้นะครับไม่มีที่ว่าต่างประเทศนะฮะแซนด์วิชนี่คนต่างประเทศนะ
อืม อืม
ต้องตะวันตกนะแต่วันนี้สื่อต่างประเทศเรียกผม Mr. Sandwich of Thailand
อ๋อเหรอฮะอืมอืม
อ๋อ Mr. Sandwich of Thailand Sandwich Man ออก CNBC CNN BBC World ต้องไปหลายครั้งนะครับ ดังนั้นนะถึงวันนี้ย้อนอดีตไม่ได้แต่ผมกำลังเรียนท่านและท่านผู้ชมว่า คนเราเนี่ยนะเปลี่ยนแปลงอนาคตเราได้
อืม
มันอยู่ที่ตัวเรา
อืม
เอาบทเรียนในอดีตมาใช้
ครับ
นะ แล้วก็พยายามพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส
อืม
ทำโอกาสให้เป็นโชคอย่างที่พระพยอมท่านสอนช่วงปี 40 อดีตท่านปัญญาก็บอกล้มแล้วต้องลุกอย่าไปยอมแพ้มัน
ครับ อืม อืม
นะครับวันนี้ผมเสริม
อืม
ถ้าจะพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส
อืม
จะต้องยอมรับความจริง
ครับ
แล้วกล้าเปลี่ยนแปลงอย่าไปยึดติดว่าเราเคยเป็นอะไร
ครับ อืม
วันนี้เศรษฐกิจโลกมันอย่างนี้ไม่ดีโอ้อะไรไม่ดีทิ้งมันไป ทำใหม่
ครับ
แล้วก็อย่าท้อถอยแล้ววันนี้ก็บอกนะครับอย่าคิดฆ่าตัวตายไม่มีประโยชน์มีหลายคนนะปรึกษาผม
อืมอืม อืม
นะผมบอกว่ามันไม่มีประโยชน์หรอก
อืม
คุณมีปัญหาคุณฆ่าตัวตายปัญหาไม่ได้รับการแก้ไข
ครับ
คุณทิ้งปัญหาให้คนข้างหลัง ใช่ไหม ครอบครัวขาดผู้นำ
ครับ
มีประโยชน์อะไร
อืม
ผมเคยคิดว่าโอ้โหถ้าเป็นบุคคลล้มละลายนี่มันน่าอายนะเขาชี้หน้าเราบุคคลล้มละลาย
อืม
วันนั้นคิดว่าน่าอาย
อืม
วันนี้คิดว่าก็ล้มก็ล้มมันก็ล้มจริงๆเนี่ย
อืม
แต่วันนี้กลับขึ้นมาใหม่
ครับ
นะฮะเป็น NPL รุ่นที่1ของประเทศไทย
อืมครับ
ตอนนั้นอายมากอายมากเดี๋ยวนี้เขารุ่นที่20 กันแล้วมั้ง
เดี๋ยวนี้เล่าเมื่อไหร่ก็หัวเราะเมื่อนั้น
โอ้เรามานะตอนรุ่นที่
อ่า
1 โอ้เดี๋ยวนี้ภูมิใจฮะ
นะครับ ครับ เอาละครับวันนี้ต้องขอบพระคุณนะครับคุณศิริวัฒน์ครับสวัสดีครับ
ยินดี ยินดีครับสวัสดีครับยินดีครับ
เรื่องราวความผูกพันของผมเริ่มต้นที่นี่
ที่แห่งนี้ ที่ทำให้สองเราเจอกัน ได้ผูกพันพึ่งพาที่แห่งนี้ ที่เติมแต่งภาพความประทับใจ ทุกเวลา ที่แห่งนี้สำหรับพรุ่งนี้จะดูดียิ่งกว่าที่แห่งนี้ก็จะคงอยู่ในใจ ตลอดไป ที่แห่งนี้เราได้เติมความผูกพัน ตลอดไป
ปตท. มุ่งมั่นพัฒนาเพื่อคนไทย ตลอดไป
ที่นี่คือที่ทำงานของพ่อ พ่อบอกว่าที่นี่ เราจะได้เห็นคนไทยอยู่ใกล้กัน รับรู้เรื่องราวและช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ซึ่งเด็กอย่างผมก็ยังไม่เข้าใจว่างานของพ่อจะช่วยอะไรเราได้ แต่แล้ววันนั้น เหตุการณ์บางอย่างก็ทำให้ผมเข้าใจถึงสิ่งที่พ่อบอก ประโยคสั้นๆ จากเด็กอย่างผม แต่ด้วยวิธีการสื่อสารอย่างเดียวกับพ่อ ได้ทำให้เราผ่านพ้นช่วงเวลาที่ต้องการความช่วยเหลือมากที่สุดในชีวิต โชคดีของเราคนไทยที่มีใน